โบราณสถานบ้านท่าวัด ตำบลเหล่าโพแดง อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร เป็นโบราณสถานที่อยู่ติดริมน้ำหนองหาน มีการขุดพบโครงกระดูก เครื่องปั้นดินเผารายเชือก ใบเสมา ฐานปราสาท ฐานโยนี ศิลาจารึกล้านช้าง เป็นการยืนยันได้ว่า ดินแดนแถบนี้มีพัฒนาการทางประวัติศาสตร์ มีการทับซ้อนทางอารยธรรม ตั้งแต่สมัยยุคก่อนประวัติศาสตร์ เข้าสู่ยุคทวารวดี ยุคขอม ยุคล้านช้าง พบจารึกอักษรไทยน้อย บันทึกไว้ว่า จุดนี้คือเมืองใหญ่ในสมัยโบราณ มีชื่อว่าเมืองเชียงใหม่หนองหารคามเขต วันนี้อาจารย์สรรสนธิบุญโยธยาน นักพิภพวิทยา อาจารย์วรวิทย์ตรงศิริ จากชมรมอารยธรรมสกลนคร พร้อมด้วยลุยผ่านเลน จะลงพื้นที่สำรวจโบราณสถานบ้านท่าวัด ติดตามไปพร้อมกันครับ
ต้องสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง วันนี้ผมมานั่งอยู่ตรงโบราณสถานคำถามก็คือตรงเนี้ยน่าจะเป็นโบราณสถานในยุคไหน
ครับผม
สกลนครเนี่ยมีไทม์ไลน์ตั้งแต่ถ้าเป็นอารยธรรมนะเริ่มต้นด้วยทวารวดี
ครับผม
ตามด้วยขอม
ครับ
ตามด้วยล้านช้าง
ครับผม
และก็ตบท้ายด้วยรัตนโกสินทร์
อืม
พอมาถึงตรงนี้เนี่ยเราดูจากสองประการก่อนนะอันแรกเลยเนี่ยให้ดูจากวัสดุที่ใช้ในการก่อสร้าง
ครับผม อืม
ฐานรากเนี่ยเห็นชัดเจนครับเป็นศิลาแลงเพื่อความมั่นคงแข็งแรง
อืม ศิลาแลง ครับผม
แล้วก็ตัวองค์เราอาจจะเรียกว่าสิ่งก่อสร้างกันแล้วกันนะ
ครับผม
ยังไม่ทราบว่าเป็นอะไรใช้อิฐเผาครับก็เห็นซากอิฐเผาเนี่ยเรียงกันเป็น
อืม
ชัดเจน
ครับผม
ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยก็สันนิษฐานได้ว่าเหมือนกับสิ่งก่อสร้างของทวาราวดีที่ผมเห็นที่คูบัว
ครับผม
ที่ราชบุรีเนี่ยตัวฐานก็เป็นศิลาแลง
ครับผม
แล้วก็ตัวอุโบสถหรือบัววัดที่ขึ้นมาเนี่ย
อืม
ก็เป็นอิฐเผา
อืม
ซึ่งเหมือนกับทวาราวดีหลายแห่งทางที่กาฬสินธุ์ก็มีคือทวาราวดีเนี่ยเขาถนัดใช้อิฐเผา
โอ
มาก้กว่าใช้หินทราย
ครับผม
เนี่ยอันที่หนึ่งนะ
ครับผม
อันที่สองครับเราใช้ GPS เนี่ยมาจับทิศปรากฏว่าทิศเนี่ยดูแปลกๆออก50องศามั่ง300กว่าองศามั่ง
อืม อืม โอ้
ซึ่งไม่อยู่ในสเปคของขอม ถ้าเป็นสิ่งก่อสร้างในยุคขอมเรืองอำนาจเนี่ย
เขาจะกำหนดสเปค
เขาจะมีสเปคซึ่งผมจับมาทั่วทั้งในกัมพูชาทั้งในลาวทั้งในไทยเนี่ยก็พอจะทราบสเปคแล้วว่า
ครับผม
สเปคแรกของขอมเนี่ยคือ90องศา
หันหน้าไป
หันหน้าเข้าหาทิศตะวันออกแท้
ครับผม
หรือประมาณ80กว่าองศา85องศาอย่างเหมือนกับปราสาทพนมรุ้งหรือ80องศาเหมือนกับวัดพระธาตุเชียงชุม
อ่า ครับผม
เหมือนกับพระธาตุดุม
ครับผม
งั้นสเปคของเขาเนี่ยจะอยู่แถวๆนี้
อ่า
อย่างเช่นเขาพระวิหารเนี่ยหันหน้าเข้าหาทิศใต้หันหน้าเข้าหาทิศเหนือที่0องศา
ครับผม
งั้นถ้าเป็นปราสาทขอมเนี่ย จะมีนัยยะ ค่อนข้างจะสอดคล้อง
อืม
กับทิศของทางดาราศาสตร์
ครับผม
แต่ทวารวดีเนี่ยเท่าที่ผมจับมาทั้งที่คูบัวที่ กาฬสินธุ์แล้วก็ที่นี่เนี่ยเขาไม่ค่อยยึดหลักดาราศาสตร์เป๊ะๆอย่างเหมือนขอม
อ๋อครับ
อาจจะเป็นสร้างตามภูมิประเทศสร้างตามความเชื่อของเขาฉะนั้นเหตุผล2ประการเนี่ยเอามาสรุปแล้วเนี่ยน่าจะเป็นสิ่งก่อสร้างในยุคทวาราวดีมากกว่าเป็นยุคขอมครับ และอีกประการหนึ่งนะประการที่3ลืมไป ก็ใกล้ๆกันเนี่ยเราเจอเสมาใบเสมาเนี่ยก็เป็นศิลปะในยุคทวาราวดี
อืม ครับผม
ซึ่งเขาใช้หินทราย
ครับผม
คือทวาราวดีเนี่ยถ้าเอาเป็น เสมาเนี่ยไม่สามารถใช้ศิลาแรงได้เพราะศิลาแรงเนี่ยจะไปสลักเป็นรูปหม้อเป็นสถูปทวาราวดีเนี่ยยาก
อืม ครับผมครับ
เว้นแต่ว่าจะต้องไปเอาปูนมาปะหรืออะไรเนี่ยนะแต่ถ้าจะให้ง่ายเนี่ยเอาหินทรายเลยดีกว่าสลักง่าย
อืม อืมครับ
ฉะนั้นนี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ชี้ว่าบริเวณนี้เนี่ยเป็นทวาราวดีมาก่อน
ครับผมอืมครับ
ครับ การตั้งถิ่นฐานเนี่ย ก็จะต้องยึดหลักแหล่งน้ำขนาดใหญ่
อืมครับ
หนองหานเลยได้เปรียบครับทำไมเราถึงเจอหลักฐานการตั้งถิ่นฐานของยุคทวาราวดี
อืม
ยุคขอมเนี่ยรอบหนองหาน
ครับผม ครับผม
เหตุผลหลักอันหนึ่งก็คือการหาอยู่หากิน
ครับผม
แล้วตรงนี้เนี่ย ก็เป็นแหล่งน้ำขนาดใหญ่ความจริงหนองหานที่เราเห็นเนี่ยนะ ในวันนั้นกับวันนี้เนี่ยไม่เหมือนกันครับ
โอ้ใช่แน่นอน
คือในวันนั้นเนี่ยเป็นหนองหานเป็นแหล่งน้ำธรรมชาติจริงๆภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่าเวทแลนด์หรือเป็นบึงชื้นแฉะก็คือถ้าหน้าแล้งเนี่ยน้ำก็น้อยหน่อย
ครับผม ครับผม อืม ครับผม
หน้าฝนก็น้ำเยอะหน่อยที่นี่เนี่ยเนื่องจากว่าตอนนี้ เขาแยกเขตปกครองเป็นบ้านท่าวัดเหนือท่าวัดใต้
ครับผม
แต่ถ้าย้อนกลับไปเมื่อพันปีที่แล้วเนี่ยเขาคงเป็นชุมชนคงไม่ได้มีผู้ใหญ่บ้านคงไม่ได้มีการแบ่ง
เขาไม่มี อันเดียวกัน
เราพบ
อืม
ศิลปะกับสิ่งก่อสร้าง
ครับผม
ของขอมและทวาราวดีทั้งคู่เลย
อืม
นี่ยังไม่พูดถึงล้านช้างนะเอาสองยุคนั้นก่อน
อืม ครับผม
นอกจากใบเสมาที่เป็นสัญลักษณ์ของทวาราวดีแล้วเนี่ยเรายังพบพระพุทธรูปศิลปะทวาราวดี
หืม
อยู่ในพิพิธภัณฑ์เป็น พระพุทธรูปที่ บอกฟันธงได้เลยว่านี่คือศิลปะในยุคทวาราวดีครับอันนี้ชัดเจนครับแล้วก็
อืม อ๋อ
นอกจากพระพุทธรูปอันนี้แล้วเนี่ยเรายังเอาไปเปรียบเทียบศิลปะกับบุโรพุทโธไปเปรียบเทียบกับรูปสลักทวาราวดีก็มั่นใจครับว่าพระพุทธรูปที่เก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์เนี่ยเป็นยุคทวาราวดีอย่างแน่นอนครับ
ครับผม อืม อืม
แล้วก็ในพิพิธภัณฑ์อันเดียวกันเนี่ยเราพบพระพุทธรูปศิลปะขอม
อืมฮึ
ซึ่งต่างกันอย่างชัดเจนนะ
อืม
พระพุทธรูปศิลปะขอมกับทวาราวดีเนี่ยมองยังไงก็ต่าง เพราะว่าต่างทั้งรูปร่างต่างทั้งเศียรต่างทั้งใบหน้า
อืม อืม อืม
ต่างหมดทุกอย่าง
ครับผม
แล้วก็เรายังค้นพบฐานโยนี อยู่ที่เก็บไว้ที่วัด
อืม อืม
ซึ่งเราก็พบมานานแล้วนะ
ครับผม
ฉะนั้นถ้าพบฐานโยนี ทวาราวดีไม่มีฐานโยนีนะเขาเป็นพุทธศาสนาเขาคงไม่เอาศิวลึงไม่เอาฐานโยนีมาลักษณะนั้น
ครับผม อืม อ๋อครับ ครับผม
ตรงเนี้ยทำให้เรามั่นใจได้ว่า เป็นรอยต่อระหว่างทวาราวดีแล้วก็มาสู่อาณาจักรขอม
อืม ครับผม
ครับ ถ้าหมดยุคของขอมแล้วเนี่ยก็มาสู่ยุคของล้านช้าง
อืมครับผม
เรามีหลักฐานอย่างนี้ครับเอาหลักฐานทางชีววิทยาก่อน
ครับผม
หลักฐานทางชีววิทยาก็คือตัวคน
ครับผม
เราดูจาก DNA ซึ่งแปลงมาเป็นรูปร่างคน
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
ก็คือ
อ๋อ
ดังแมบ
อา
ตาตีตีฉะนั้นคนในล้านช้างเนี่ยหน้าตาจะเหมือนกัน
<laughs> เป็นบล็อกอย่างนั้น
ดู เขาหน้า
อา
กระดูกแก้ม
อาครับๆอาครับ
สังเกตไหมคนอีสานคนล้านช้างเนี่ย เราดูที่โหนกแก้ม
โหนกแก้มมี
โหนกแก้มชัดเจน
อาครับ
อันนี้ทางชีววิทยา
ครับผม
ค <coughs> ราวนี้มาดูทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ก็คือภาษา
อืมอืม
ที่ทุกวันนี้เขาอาจจะเรียกซอฟต์พาวเวอร์นะแต่ถ้าเป็นจริงๆแล้วคือเป็นอะไรเป็น intangible
อา <chuckles> เออ ครับ
เป็นหลักฐานที่จับต้องไม่ได้แต่ว่าเราได้ยินได้ฟังได้
ครับผม จะใช้ใช้อยู่
นั่นคือภาษา
ครับผม
กับการกินอยู่
อืม
การกินอยู่เนี่ยเราสะท้อนล้านช้าง
เสื้อผ้าพอได้ไหม
เสื้อผ้าก็ตอนนี้ลำบากแล้วเพราะว่า
มันเปลี่ยนยุคแล้ว
ยุคนี้เนี่ยเราเปลี่ยนการแต่งกายนะแต่ว่าภาษาเนี่ยมันยังไม่ได้เปลี่ยน
ความนิยมความนิยมอืม ครับผม
การกินการอยู่นี่เรายังกินข้าวเหนียวกินแจ่วกิน
อืม อา
นึ่งปลาอะไรอยู่นะกับรูปร่างหน้าตาคราวนี้พอมาดูทางด้านหลักฐานทางโบราณคดี
อา อืม อืม
มีจารึกครับ <coughs> จารึกอันเนี้ยเขาเรียกว่าภาษาไทยน้อย
อืม ครับผม
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าทำไมไปเรียกไทยน้อย
อืม
<coughs> แต่เอาเป็นว่านี่คืออักขระที่ใช้ในยุคล้านช้าง
ครับผม
แล้วก็นักโบราณคดีเขาแปลมาแล้ว
ครับผม
มีคำว่าเมืองศรีเชียงใหม่หนองหาน
โอ
ก็แสดงว่าคำว่าห้นองหานเนี่ย
ก็นี่แหละ
มีมานานแล้ว
อา
ในศิลาจารึกนี่นะครับ จารึกในแผ่นหินทราย นะ เหมือนกับ ใบเสมานะครับโดยจารึกว่าในบริเวณนี้ นะตั้งขึ้นในเมืองเมืองหนึ่งนะ ที่มีชื่อว่า เมือง เชียงใหม่หนองหารคามเขต เมืองเชียงใหม่หนองหารคามเขตนี้ ถ้าเราอยากถอดรหัสนะฮะหลายคนเนี่ยอาจจะเข้าใจว่าเอ๊ะมันไปพ้องกับเชียงใหม่เชียงรายหรือเชียงคาน เชียงตุงเชียงอะไรต่างๆยังไงนะครับก็ขออธิบายว่าคำว่าเชียงในสมัย ในภาษาถิ่นหรือภาษาของล้านช้างนี่นะครับซึ่ง บ้านทาวัดนี่เคยมีอิทธิพลอยู่ใน วัฒนธรรมของล้านช้างนี่คำว่าเชียงนี่หมายถึงบริเวณ คือเป็นบริเวณกว้างเป็นดงเป็นอะไรต่างๆประมาณนั้นนะดังนั้นเชียงใหม่ก็คือเป็นพื้นที่ใหม่ หนองหานคำว่าหนองหานนี่หนองแปลว่าแอ่งต่ำ หานนี่มาจากภาษาขอม เดิมหรือภาษาเขมรนะครับแปลว่าน้ำ อย่างนั้นเราจะได้ยินคำว่าห้วยละหารใช่ไหมครับก็คือห้วยที่มันเป็นมีน้ำนะ ในลักษณะนี้ดังนั้นหนองหานจึงเป็นหนอง น้ำนะดังนั้นชื่อ จึงในจารึกนี่ที่ปรากฏก็คือที่ตั้งเมือง ที่มีขนาดใหญ่ และมีชื่อว่าเมืองเชียงใหม่หนองหารคามเขตนะครับนั้นก็ปรากฏอยู่ในหลักศิลาจารึกที่พบอยู่ที่บ้านทาวัดนี้นะครับอันนี้เป็นหลักฐานซึ่งหลักฐานตัวนี้ก็แสดงว่าชุมชนบ้านทาวัดหรือชุมชนเมืองเชียงใหม่หนองหารคามเขตในอดีตนั้นก็ ตั้งมาตั้งแต่ร่วมสมัยตอนต้นอยุธยานะครับก็ประมาณพ.ศ. 2100 เศษๆนะครับในลักษณะนี้ที่ปรากฏอยู่ในยุคของจารึกตัวนี้